เติมน้ำมัน ปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมัน
95跳停。
跳停。旁边需要吗？
里面有。
是。
เต็มถังพี่น้อง มาเบิ่งว่าสิได้หลายปานใด
6公斤26、29.6。
比我们便宜了，我们这不是30多了吗？32 ลิตร ลิตรละ 29 บาท มาเบิ่งของในตู้คีบพี่น้อง กระเป๋า มีเสื้อผ้า มีเสื้อพร้อม เพียบเลยพี่น้อง เพียบเลยของ กระเป๋าก็มีหมวกก็มี我在干嘛？
又要5分钟抓不到一个了。
นี่นั่นแหละพี่น้อง两个的
你抓。
สามสี่สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง Thao jao ชาแนลเด้อพี่น้องเด้อ
柚子花。
คันไม้คันมือพี่น้อง รู้สึกคันไม้คันมือ มื้อนี้มากับเซียนไต้หวันพี่น้อง ทดสอบพิมพ์โอ้โห
它设计了。
มีหอดบักสมโอพี่น้อง เรียบร้อย20 บาทเรียบร้อยแล้ว พี่น้องโปรโมชั่นเพียบเลยพี่น้อง คันคีบได้เท่าใดเท่าใด7 อัน 9 อันนี่สามารถแลกได้พี่น้องข้างบนนี่ เป็นของมีราคาของแพงพี่น้อง ของมูนี่ คีบเอาไปแลกของข้างบนพี่น้อง加油加油来哦
没有力气啊。
不好抓。
嗯。
一下一点点。
โอ้ 快了快了เรียบร้อย โอ้โห
给你去。
ได้เสียวได้เสียวพี่น้อง มาโอ้ยโอ้หนจงเนี่ย
嗯。
来丢 yes สองชิ้นแล้วพี่น้อง ไหนดูหน้าก่อนดูหน้าซะก่อน ไป yes ของทุกอย่างในตู้ร่วมได้พี่น้อง ร่วมได้ให้มันครบ6ชิ้น7ชิ้น9ชิ้น11ชิ้นเท่ากับไปแลกเอา เรียบร้อย3ชิ้นนะครับ3ชิ้นแล้ว3ชิ้นแล้วเจียอยู่เจียอยู่ เออ 那个很轻的，不好抓的，那个 OK。
嗯，它会换掉。
来，哦，เรียบร้อย几个？四个了吗？OK，加油！来，第五个，真的，谢。
好了，这个好了，
五个换什么？哦，四个。
这个就有吹风机，
哦，
好不好？
พี่น้อง好啊，你用啊，给你啊。หาย่างพี่น้อง เปลี่ยนไอ้อ้วน ห้าอย่างแรก ไอ้ไดเป่าผมพี่น้อง นี่ เรากำลังเอาของมานับครับผม ได้5ชิ้น
你要吹风机还是什么？还要这个？
这个是什么？给你啊！
玩具而已。
你要什么？吹风机给你啊！
你这个的话可以拿一个这个哦，
可以吗？
可以啊，一样。
是吗？哦，什么？
这样就拿两个，还是你要吹风机？
哦，好，吹风机来，那个拿ของหายางพี่น้องได้แล้ว เรียกไอ้ รุ่นพี่น้องคนรุ่นน้ำ แกเบิ่งทางในมันจะมี yes เรียบร้อย แกเบิ่งทางในมันจะมีเบอร์นี่พี่น้อง
好了好了，就这样，够了，不要了，不要抓不到。
เอา ตาค่ายข้าง มันจะมีเบอร์ข้างในพี่น้องแล้วก็เอาไปแลกข้างบนนี่พี่น้อง ของแลกอยู่ข้างบนนี่พี่น้อง ว่าได้ครีมนวดผมโดบพี่น้อง เบอร์400 400นี่พี่น้อง สามตัวท้าย เบิ่งตัวนี้จะได้หยัง พี่น้อง ลงทุนซื้อถุงใหญ่มาเลย 三八三383一号开始开始什么
30里没有，太强。
三角角什么号码？
送一翻两瞪眼，397有。
哦，烧表烧表，哈哈哈哈哈哈。哦，来一个。
啊，什么烂东西？只要真有
กินไปหาอันพี่น้อง จ้านของที่สีแรกนั้น มี3อัน6อัน4อัน5อันออกไปเบิดแล้วนี่ ลงบ่พี่น้องเด้อ
有了。
โอ้ย
你要抓？哎，OK。
โอ้ยจวด เสียเดียวเสียเดียว
嗯。
มาลงมา
好了，放弃。
10 บาท 10 บาทจะได้ไหม น้ำผลไม้10 บาท
完蛋。
ใช้เด็ดเรียกก็
对，怎么又是一样的地方？那一包这个30块，买一次啊，这个买。
อืม
怎么了啊？
抓别人。
差一点点就那โอเค
无常，这边有卖，
เอา อืม
38块。
เอา38块ลงทุนไป40 บาทขาดทุนไป2 บาท
还好还好，后面老板给你，
อืม
不然你会答应
พี่น้อง
400块2次太贵了。
500บาทบริไทยพี่น้องคีบเป็น9อัน แถม1อันลำโพงบลูทูธ แถมฮอตบักสมโอ
那个叫柚子。
แถม เย้า
会啦，他们家乡有这东西好吗？
我是说它会火吗？
会啦。
有的真的
我想是台湾，这很像瓦斯的味道的。
หมูหน่อย ตัวละ 20 บาท
然后它是菠萝蜜跟榴莲合并的，变成菠萝啊，不，榴莲蜜，菠萝榴莲，榴莲菠萝。
啊。
大概抓进来有偷抓的，他不然也去抓30。